ใช้เวลาชั่วโมงเศษๆพิมนาราและการติมาก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาล เด็กสาวกล่าวทักทายญาติผู้ใหญ่ของเธอที่มาดูแลอยู่ก่อนแล้ว โดยไม่ลืมแนะนำพิมนาราให้ทุกคนรู้จักในนามเพื่อนของการพิชชา การดูเรื่องหรือยังลูก ยังเลยค่ะคุณน้า พี่การติดประชุม พี่พิมพ์ก็เลยอาสาพากิฟมาที่นี่ก่อน เลยต้องรบกวนหนูพิมพ์เลย หญิงวัย40ต้นๆเอ่ยยังเกรงใจ ไม่เป็นไรค่ะคุณน้า พิมพ์ยินดีค่ะ งั้นมาทางนี้ดีกว่าลูก กิฟพาพี่พิมพ์เข้ามาทางนี้เร็ว แม่เราอยู่ทางนี้ ทันทีที่การติมาก้าวเข้าไปในห้องพักผู้ป่วย ภาพแรกที่เธอเห็น คือมารดากำลังนอนอยู่บนเตียงด้วยใบหน้าซีดเซียว ตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำหลายจุด ทำให้เธอไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ ก่อนจะโผล่เข้ากอดมารดาด้วยความรักและความห่วงหา พิมนาราที่ยืนมองภาพนั้น ยังต้องเบือนหน้าออกด้วยกลัวว่าจะเสียน้ำตาไปด้วยอีกคน เพราะมันทำให้เธอรู้สึกคิดถึงแม่ขึ้นมาจนจับใจ แม่เป็นยังไงบ้างคะ กิฟขอโทษนะคะที่ไม่ได้อยู่ดูแลแม่ เด็กสาวพร่ำขอโทษมารดาทั้งน้ำตา ซึ่งกาญจนาเองก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เช่นกัน หล่อนยกมือลูบหัวลูกสาวคนเล็กอย่างอ่อนโยน หล่อนไม่เคยนึกโกรธลูกสาวทั้งสองคนแม้แต่น้อย เพราะบทเรียนที่ผ่านมาสอนให้รู้แล้วว่าคนที่สำคัญที่สุดสำหรับหล่อนคือใคร หล่อนดีใจด้วยซ้ำที่การพิชชาคอยดูแลน้องสาวเป็นอย่างดี เพราะลำพังแม่แย่ๆอย่างหล่อน ไม่รู้เลยว่าจะดูแลลูกสาวทั้งสองคนได้ดีแค่ไหน ไม่เป็นไรลูก แม่ต่างหากที่ดูแลลูกไม่ดี จนพวกหนูต้องไปอยู่ที่อื่น แล้วนี่การไม่ได้มาด้วยเหรอ พี่การยังไม่ทราบเรื่องเลยค่ะ พี่เขาติดประชุม กิฟก็เลยให้พี่พิมพ์พามา พิมนารายกมือไหว้ผู้อาวุโสอย่างนอบน้อม ทั้งหมดพูดคุยกันต่ออีกสักพัก การติมาและพิมนาราจึงขอตัวกลับ และรับปากว่าจะมาเยี่ยมอีกครั้ง พร้อมกับการพิชชา หลังจากที่การประชุมจบลง การพิชชาก็รีบเดินทางกลับคอนโดทันที เพราะเป็นห่วงน้องสาวที่ทิ้งให้อยู่เพียงลำพังโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า แต่เธอก็ต้องแปลกใจเมื่อกลับมาถึงและพบว่าไฟในห้องปิดสนิทราวกับว่าไม่มีใครอยู่ การพิชชารีบเปิดไฟและเดินดูจนทั่วห้อง แต่ก็ไม่พบน้องสาว เธอหยิบโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าออกมาชาร์จแบต และพยายามเปิดเครื่องเพื่อติดต่อหาการติมา แต่ไม่ทันที่เธอจะกดโทรหาน้องสาว เสียงเปิดประตูห้องก็ดังขึ้นเสียก่อน อ้าวพี่การกลับมาแล้วเหรอคะ กิ๊บไปไหนมาทำไมกลับดึกขนาดนี้ กานต์พิชชาไม่ได้ตอบแต่ถามสวนออกไปด้วยความเป็นห่วงก่อนจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจนักเมื่อเหลือบไปเห็นใครบางคนเดินตามหลังน้องสาวมาด้วย เรื่องมันยาวมากเลยค่ะพี่การเดี๋ยวกิ๊บมาเล่าให้ฟังนะคะตอนนี้กิ๊บขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งกิ๊บปวดฉี่มากเลยค่ะ พูดจบเด็กสาวก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำไปกานต์พิชชาจึงยืนงงอยู่ตรงนั้น ส่วนพิมนาราก็กำลังจะเดินกลับห้องของตัวเอง เดี๋ยวก่อนสิคุณ พิมนาราชะงักเท้าเธอหมุนตัวกลับมาแต่ไม่ได้พูดอะไรเพราะคำพูดของกานต์พิชชาที่ปฏิเสธรักเธอเมื่อวันก่อนยังคงเป็นบาดแผลลึกในใจ คุณพาน้องฉันไปไหนมา คุณก็ไปถามน้องคุณดูสิ กิ๊บเป็นเด็กหัวอ่อนคุณพูดอะไรเธอก็เชื่อหมดแหละเพราะงั้นบอกฉันมาดีกว่าว่าคุณพาน้องสาวฉันไปไหนกันสองคนถึงได้กลับมาดึกดื่นป่านนี้ กานต์พิชชาขึ้นเสียง เธอรู้ดีว่าพิมนาราร้ายกาจมากแค่ไหนและการที่หล่อนเข้ามาตีสนิทกับการติมานั้นก็ไม่รู้ว่ามีเหตุผลอะไร ดังนั้นเธอจึงไม่อยากให้หล่อนมายุ่งเกี่ยวอะไรกับเธอและน้องสาวอีก เราไม่ได้สนิทกันถึงขั้นที่คุณจะมายืนด่าฉันฉอดๆแบบนี้ค่ะคุณกานต์พิชชา ถ้าคุณสงสัยมากนักก็ไปถามน้องสาวคุณเองแล้วกัน ดึกแล้วฉันจะไปพักผ่อน กานต์พิชชาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่หลังจากได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นกับมารดาโดยละเอียดจากปากของน้องสาว เธอคิดไว้แล้วว่าวันหนึ่งเหตุการณ์แบบนี้จะต้องเกิดขึ้นแต่เธอไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากปล่อยให้มารดาได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ที่น่าเป็นห่วงคืออาการบาดเจ็บของมารดา แม้การติมาจะยืนยันว่าไม่ได้เป็นอะไรมากและปลอดภัยแล้วแต่เธอก็อดเป็นห่วงไม่ได้ จึงตั้งใจว่าในวันพรุ่งนี้เธอจะลางานเพื่อกลับไปหาท่านด้วยตัวเอง นอกจากเรื่องของมารดาแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เธอไม่สบายใจนั่นคือเรื่องของพิมนารา ไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่กานต์พิชชาทำร้ายความรู้สึกของพิมนารา ทั้งที่หล่อนยอมเสียสละเวลาพักผ่อนของตัวเองเพื่อมาช่วยเหลือครอบครัวของเธอแท้ๆ แต่เธอกลับมองเจตนาของหล่อนผิดไปและต่อว่าหล่อนอย่างขาดสติ กานต์พิชชาอยากขอโทษพิมนารา เพราะกลัวว่าหล่อนจะโกรธหรือเกลียดกัน แต่อีกใจหนึ่งเธอก็คิดว่าแบบนี้มันก็ดีแล้ว ในเมื่อเธอก็พยายามที่จะตีตัวออกห่างจากอีกฝ่าย เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็อาจทำให้พิมนาราตัดใจจากเธอได้ง่ายกว่าเดิม เพียงแต่มันต้องแลกมาด้วยความเกลียดชังจากหล่อน สายน้ำเย็นจากฝักบัวทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นขึ้น ตรงข้ามกับหัวใจที่กำลังห่อเหี่ยวลงทุกขณะ ความรู้สึกน้อยใจในตัวของการพิชชาประเดประดังเข้ามาจนพิมนาราปวดร้าวไปหมด เธอรู้สึกสิ้นหวังกับทุกสิ่งตอนนี้จนอยากจะหนีไปไกลๆและทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แต่เธอก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เพราะเธอยังกังวลเรื่องความไม่ชอบมาพากลในบริษัท และเธอก็เป็นห่วงการพิชชา เพราะหน้าที่ของหล่อนนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง คิดได้ดังนั้น พิมนาราจึงพยายามตั้งสติ เธอบอกตัวเองให้เข้มแข็ง และกดความเจ็บปวดไว้ภายใน สิ่งที่เธอต้องทำตอนนี้ไม่ใช่การร้องไห้ฟูมฟาย แต่เธอควรลุกขึ้นสู้ พยายามรวบรวมข้อมูลและหาที่มาที่ไปของเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพื่อให้ทุกอย่างจบลงโดยเร็ว เธอไม่ได้ต้องการเป็นฮีโร่ที่แก้ไขปัญหาทุกอย่างเพื่อช่วยปกป้องบริษัท เพราะเธอรู้ดีว่าตนเป็นส่วนเกินของที่นี่ แต่เหตุผลที่เธอต้องทำนั่นก็เพื่อความปลอดภัยของการพิชชา และเมื่อใดก็ตามที่ทุกอย่างจบลง เธอจะไปจากที่นี่ เช้าวันต่อมา การพิชชาเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเพื่อไปดูแลมารดาตั้งแต่เช้า โดยที่วันนี้เป็นวันศุกร์ เธอจึงถือโอกาสลางาน ส่วนการติมาก็หยุดเรียนและกลับบ้านพร้อมกับพี่สาว ใช้เวลาเดินทางกันสักพัก ทั้งสองสาวก็มาถึงโรงพยาบาล การพิชชารีบเข้าไปด้านในอย่างไม่ลังเล ตอนนี้เธอรู้สึกเป็นห่วงมารดามากเหลือเกิน แม้ครั้งสุดท้ายที่เจอกัน เธอจะพูดจาไม่ดีกับผู้เป็นแม่ แต่ความรักและความห่วงใยนั้นไม่เคยลดลงแม้แต่น้อย แม่คะ หญิงสาวโผล่เข้ากอดมารดาทันทีที่ได้พบหน้ากัน หยดน้ำตาของความห่วงหาอาทรหลั่งลงมาอาบแก้มทั้งสองข้าง กาญจนาเอื้อมมือเช็ดน้ำตาที่เปื้อนแก้มลูกสาวอย่างเบามือ รอยยิ้มแรกของวันนี้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหล่อน พร้อมกับน้ำตาที่พานจะไหลไปด้วยอีกคน หล่อนคิดถึงลูกสาวคนโตมากเหลือเกิน แม่เจ็บตรงไหนไหมคะ ตาลุงนั่นทำอะไรแม่หรือเปล่า อย่าไปพูดถึงลุงเขาแบบนั้นเลยลูก อะไรที่มันแล้วไปแล้วก็ให้มันแล้วกันไป แม่ต่างหากที่เป็นคนผิด กาญจนาเอ่ยเสียงสั่น ความรู้สึกผิดถาโถมในใจจนไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ หล่อนอยากขอโทษการพิชชาที่ตนทำหน้าที่แม่ได้ไม่ดี ทั้งละเลยลูกสาวคนนี้ และยังสร้างปัญหาให้ลูกสาวต้องหนักใจมากมาย แม่ไม่ได้ผิดสักหน่อยค่ะ อย่าพูดแบบนี้สิ ทำไมจะไม่ผิดล่ะลูก แม่น่ะเลือกคนไม่ดีเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเรา แล้วก็ทำให้ลูกๆต้องเจ็บปวด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับเป็นบทเรียนราคาแพงในชีวิตของแม่ ตอนนี้แม่รู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของแม่ก็คือลูกๆ นี่ถ้าพ่อแกยังอยู่ แล้วรู้ว่าแม่ละเลยพวกหนูแบบนี้นะ รับรองว่าแม่โดนบ่นจนหูชาแน่ๆ กาญจนาเอ่ยติดตลกในตอนท้าย เพื่อไม่ให้ลูกสาวรู้สึกเครียดมากเกินไป ซึ่งนั่นก็ได้ผล เพราะมันทำให้การพิชชาพอจะยิ้มได้ รวมถึงการติมาที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ก็พลอยยิ้มตามไปด้วย ถึงพ่อไม่อยู่ การก็บ่นแทนพ่อได้นะคะ ใช่สิ ก็การขี้บ่นติดพ่อแกนี่นา อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ การพิชชาแกล้งทำเป็นงอแงใส่ผู้เป็นแม่ การติมาจึงเข้ามาร่วมวงด้วย ถึงพี่การจะขี้บ่นไปหน่อย แต่พี่การน่ะทั้งสวยแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะ นี่กิบก็เอาด้วยเหรอ ตกลงพี่ขี้บ่นเกินไปจริงๆปะเนี่ย กาญจนาและการติมาหัวเราะลั่น เมื่อเห็นสาวมั่นอย่างการพิชชามาเสียความมั่นใจเอาเพราะเรื่องนี้ แม่กับกิบแค่ล้อเล่นหรอกนะ การน่ะทั้งเก่งแล้วก็พึ่งพาได้เสมอ ขอบคุณนะลูกที่ทำงานหนักเพื่อเป็นเสาหลักของครอบครัวเรา แถมยังดูแลน้องอย่างดีอีก ถึงแม่จะไม่ค่อยได้ทำดีกับการมากนัก แต่แม่ก็ภูมิใจในตัวลูกเสมอนะ การพิชชายิ้มจนแก้มปริเมื่อมารดาว่าอย่างนั้น เธอขยับเข้าไปกอดแม่ไว้ให้แน่นขึ้น และไม่ลืมโอบน้องสาวสุดที่รักไว้ด้วย ความอบอุ่นที่เคยจางหายไปจากครอบครัวนี้ กลับมาอบอวลอีกครั้ง แม้ที่ผ่านมาจะมีปัญหามากมายเกิดขึ้น แต่ด้วยความรักที่ทุกคนมีให้แก่กัน ก็ช่วยทำให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย และกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้ง แล้วนี่หนูพิมพ์ไม่มาด้วยเหรอลูก กาญจนาถามขึ้น พานให้หัวใจของการพิชชากระตุกวูบ แววตาสดใสของเธอหม่นลงจนผู้เป็นแม่รู้สึกได้ แม้เจ้าตัวจะพยายามปรับให้กลับมาเป็นปกติในเวลาต่อมาก็ตาม พอดีพิมพ์เขาติดงานค่ะแม่ เสียดายจัง หนูพิมพ์เป็นคนน่ารัก วันหลังก็ชวนมาเล่นที่บ้านเราบ้างสิลูก ค่ะ ไว้คราวหน้าถ้าพิมพ์ว่างการจะชวนมาด้วยนะคะ แต่ตอนนี้การว่าเรามาหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ การกับน้องแวะซื้อขนมแล้วก็ผลไม้มาเยอะแยะเลย มีส่วนสำหรับแม่แล้วก็มีส่วนที่ซื้อมาเผื่อคุณน้าด้วยค่ะ สองพี่น้องจัดแจงแบ่งขนมและผลไม้ที่ซื้อมากันอย่างขมักเขม้น เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่น้าสาวและญาติของเธออีก 2-3 คนแวะมาเยี่ยมเยียนพอดี บรรยากาศจึงเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น ก่อนที่จะได้รับข่าวดีจากคุณหมอว่าให้กาญจนากลับไปพักผ่อนต่อที่บ้านได้ เนื่องจากไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว เช้าวันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์เวียนมาถึง วันนี้พิมนาราได้รับแจ้งจากพนักงานว่ากานต์พิชชาลากิจ เธอเดาว่าหล่อนคงกลับบ้านเพื่อไปดูแลแม่ ต่างจากเธอที่ไม่เคยทำหน้าที่นี้มานานเหลือเกิน นับจากวันที่แม่เสียไป พิมนาราถอนหายใจ และพยายามสลัดความคิดเรื่องของกานต์พิชชาออกไปจากหัว และหันมาจดจ่ออยู่กับกองเอกสารแทน วันนี้เธอใช้เวลาหาข้อมูลตลอดทั้งวัน แต่กลับไม่พบข้อมูลหรือความผิดปกติอะไรเลย บริษัทก็ไม่มีพนักงานที่เป็นแรงงานต่างชาติสักคน แล้วทำไมชายทั้ง3คนนั้นจึงเข้าออกบริษัทได้อย่างง่ายดาย ทั้งที่พวกเขาไม่ใช่พนักงานของที่นี่ หญิงสาวต่อสายภายใน และขอให้ผู้ช่วยของตนติดต่อหัวหน้าแผนกรักษาความปลอดภัยให้มาพบ พร้อมกับรายงานการตรวจตราและเอกสารที่เกี่ยวข้อง ทั้งรายชื่อของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เข้าเวรในวันและช่วงเวลาที่เกิดเหตุ บันทึกการเข้าออกบริษัทในวันนั้น แต่ภายหลังจากการพูดคุยและการตรวจสอบเอกสารแล้ว พิมนาราก็ต้องปวดหัวหนักกว่าเดิม เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยังคงยืนยันว่าเหตุการณ์ทุกอย่างในวันนั้นปกติดี ไม่มีผู้บุกรุกเข้ามาที่นี่แต่อย่างใด สุดท้ายวันนี้เธอก็คว้าน้ำเหลวอีกเช่นเคย วันถัดมา พิมนาราก็กลับเข้ามาที่บริษัทอีกครั้ง แม้วันนี้จะเป็นวันเสาร์ แต่เธอยังค้างคาใจในหลายๆจุด นึกอยากบอกเรื่องนี้ให้บิดาทราบ แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดที่จะรองรับคำพูดของตัวเองได้ จึงทำได้เพียงใจเย็นและเฝ้าระวังเหตุการณ์ตามลำพัง โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า ทุกการกระทำของเธอนั้น มีใครบางคนคอยเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลาวันหยุด3วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว กานต์พิชชาและการติมาจึงเดินทางกลับคอนโด ในตอนนี้แม่ของเธอแข็งแรงขึ้นมากแล้ว และเจ้าตัวก็ตัดสินใจว่าจะเลิกติดต่อกับสามีใหม่อย่างเด็ดขาด รวมถึงน้าสาวที่อาสาย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของเธอ เพื่ออยู่เป็นเพื่อนกาญจนาด้วย กานต์พิชชาจึงหมดห่วงเรื่องแม่ไปได้อย่างหนึ่ง พี่ไปทำงานก่อนนะกิฟ ไว้เจอกันตอนเย็นนะ อย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยล่ะ ค่ะ พี่การก็สู้ๆนะคะ กานต์พิชชาเดินออกมาจากห้อง หลังจากที่เธอล่ำลากับน้องสาวเรียบร้อยแล้ว แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เมื่อเธอเดินออกมาเจอกับพิมนาราพอดิบพอดี ทำให้เธอต้องเดินเข้าลิฟต์และลงมาด้วยกันกับหล่อนอย่างเลี่ยงไม่ได้ ใบหน้าสวยภายใต้กรอบแว่นสายตานั้นดูซีดเซียวจนน่าเป็นห่วง รอยช้ำใต้ดวงตาของพิมนาราที่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการอดนอนหรือเกิดจากการร้องไห้ทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้าน รอยยิ้มหวานที่พิมนาราเคยส่งให้เธอไม่มีหลงเหลือให้เห็น ร่างสูงที่เคยโอบกอดเธอห่อเหี่ยวราวกับคนที่ไร้เรี่ยวแรง จนเธอนึกอยากจะดึงพิมนารามากอดไว้ แต่นั่นก็ทำได้เพียงแค่คิด เวลาไม่กี่นาทีที่ลิฟต์เลื่อนตัวลงมายังชั้นล่างทำให้กานต์พิชชารู้สึกเหมือนตัวเองจมลงไปใต้มหาสมุทรลึกเนิ่นนาน หัวใจที่เคยแข็งแรงสั่นสะท้านจนหายใจลำบาก แต่ต้องซ่อนทุกอย่างไว้ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉย จนเมื่อถึงชั้นล่างพิมนาราก็รีบก้าวออกไปโดยที่ไม่แม้แต่จะหันมองเธอสักนิด แน่ละในเมื่อเธอทำกับหล่อนไว้ถึงขนาดนี้ หากเจ้าตัวจะไม่เกลียดกันนะสิถึงจะแปลก การทำงานในวันนี้ดูยุ่งยากกว่าทุกวัน ส่วนหนึ่งคือเมื่อวันศุกร์กานต์พิชชาลางานทำให้มีงานค้างมาจนถึงวันนี้ แม้พลอยประภัสจะทำแทนเธอบ้างในบางส่วน แต่ก็ยังมีเอกสารบางอย่างที่เธอต้องกลับมาจัดการด้วยตัวเองอยู่ดี เดี๋ยวพี่ต้องไปประชุมประจำเดือน ยังไงรบกวนการช่วยเคลียร์งานพวกนี้ให้หน่อยนะ ได้ค่ะ นวลจันทร์พยักหน้าและเดินจากไป กานต์พิชชาจึงหันมาทำงานของตัวเองต่อ แต่ใบหน้าของพิมนารายังคงตามมารบกวนจิตใจของเธอจนแทบจะไม่มีสมาธิทำงาน เธอเป็นห่วงพิมนาราและรู้สึกผิดต่อหล่อนมากจนพานให้ปวดร้าวไปหมดทั้งหัวใจ การแกเป็นอะไรร้องไห้ทำไม กานต์พิชชารีบเช็ดน้ำตาทันทีเมื่อรู้ตัวว่าตนเผลอแสดงความอ่อนแอออกมา เธอส่ายหน้าเบาๆเป็นเชิงบอกว่าตนไม่ได้เป็นอะไร แต่พลอยประภัสรู้ดีว่าเพื่อนสนิทกำลังแย่ จึงลากคนขี้แยให้เข้าไปคุยในห้องน้ำเพื่อไม่ให้พนักงานคนอื่นได้ยิน เอาล่ะ ฉันจะไม่ถามอะไรแก เอาไว้ถ้าแกอยากบอกเมื่อไหร่แกค่อยบอก แต่ตอนนี้ถ้าแกอยากร้องไห้แกร้องกับฉันได้นะ สิ้นคำพูดนั้น กานต์พิชชาจึงโผล่เข้ากอดเพื่อนสนิทไว้และปล่อยโฮออกมาอย่างไม่นึกอาย ผู้หญิงเจ้าเสน่ห์ที่ไม่เคยแคร์ใครหน้าไหน บัดนี้เหลือเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน เนื้อหาการประชุมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ มีใครสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ กิตติกล่าวกับผู้เข้าร่วมประชุมประจำเดือน ซึ่งประกอบไปด้วยหัวหน้าแผนกของแต่ละฝ่าย รวมถึงจันฉายภรรยาของเขาที่มักจะแวะเวียนมาช่วยดูแลบริษัทอยู่บ่อยครั้ง และพิมนาราที่นั่งอยู่คนละฝั่งกับจันฉาย ผมครับ อิทธิยกมือขึ้นท่ามกลางที่ประชุม กิตติจึงอนุญาตให้เขาลุกขึ้นพูดในสิ่งที่ต้องการ ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบครับ ต้องเรียนก่อนว่าผมค่อนข้างลำบากใจที่ต้องพูดเรื่องนี้ เพราะมันอาจกระทบกับครอบครัว แต่ผมจำเป็นต้องเรียนให้ทุกท่านทราบจริงๆ กิตติหันมองหน้าอิทธิซึ่งเป็นลูกเขยยังสงสัย แต่ก็ไม่ได้ขัดและนั่งฟังเงียบๆ เมื่อคืนวันเสาร์ ผมได้รับแจ้งจากเพื่อนสนิทที่เป็นตำรวจว่าจับคนร้ายที่จงใจหนีด่านตรวจได้3 คน ซึ่งทั้งหมดเป็นคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาต มันอาจจะฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทเราเท่าไหร่นัก แต่ที่ทำให้ผมเอะใจก็คือ คนร้ายขนสินค้าจำนวนหนึ่งใส่ท้ายรถกระบะมาด้วย และสินค้าพวกนั้นเป็นวัตถุดิบของบริษัทเรา ผมจึงรีบไปยังที่เกิดเหตุ และได้มีโอกาสพูดคุยกับคนร้ายทั้ง3 คน ก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งกลับประเทศ คืนนั้นผมควักเงินก้อนหนึ่งเพื่อให้พวกเขาเปิดปาก และบอกความจริงว่าเขาเอาวัตถุดิบพวกนั้นมาจากไหน และคำตอบที่ได้ก็ทำให้ผมหนักใจครับ ทุกคนในห้องประชุมเงียบสนิท เพราะกำลังฟังอย่างตั้งใจ ต่างจากพิมนาราที่รู้สึกร้อนใจขึ้นมาเมื่อชายต่างด้าวทั้ง3 คน และรถกระบะที่บรรทุกวัตถุดิบของบริษัทที่อิทธิพูดถึงนั้น ช่างมีลักษณะคล้ายคลึงกับกลุ่มคนที่เธอเคยเจอเหลือเกิน ต้องอธิบายเสริมก่อนนะครับ ว่าผมใช้เส้นสายเพื่อคุยกับพวกเขาตามลำพัง เพราะผมไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นคดีความจนเสื่อมเสียมาถึงบริษัท และนี่คือคำตอบที่คนร้ายกล่าวอ้างว่ามีคนในบริษัทเราจ้างวานให้พวกเขาลักลอบนำสินค้าของเราออกไปขายครับ อิทธิเดินอ้อมไปยังจุดที่กิตินั่งอยู่ และส่งเอกสารซึ่งเป็นรูปถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังยื่นเงินสดให้กับชายทั้ง3 คน ซึ่งใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นปรากฏอย่างชัดเจนว่าคือพิมนารา ไม่ใช่เพียงแค่กิติเท่านั้นที่ได้รับรูปถ่าย เพราะอิทธิยังส่งให้กับจันฉาย พัชรพล พัชริน และหัวหน้าฝ่ายคนอื่นๆ ที่เข้าร่วมประชุม สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก ไม่เว้นแต่พิมนาราเองที่รู้สึกจุกจนพูดไม่ออก พิมพ์เหรอ กิติอุทาน ใช่ครับ ผมต้องขอโทษที่เรียนตามตรง แต่ผมเกรงว่าถ้าเราไม่รีบจัดการ บริษัทอาจจะเสียหายมากกว่านี้ แม้ผมจะรู้ดีว่าหลังจากวันนี้ไป น้องพิมพ์อาจจะเกลียดผมไปเลยก็ได้ ฉันคิดแล้วว่าแกมันเลี้ยงไม่เชื่อง เลวเหมือนแม่ของแกไม่มีผิด จันฉายเอ่ยออกมาด้วยความโกรธ หล่อนเป็นคนอารมณ์ร้อน จึงไม่ทันได้สนใจว่าตอนนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมคนอื่นๆรวมอยู่ด้วย พัชรินจึงรีบห้ามผู้เป็นแม่ และขอร้องให้คุยกันภายในครอบครัว น้องพิมพ์คงทำไป เพราะต้องการเอาคืน หลังจากที่ทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ในวันนั้นแหละครับ อีกอย่างน้องคงจะเครียดที่ตัวเองไม่ได้นั่งบริหารเหมือนพี่คนอื่นๆ โดยที่น้องคงลืมคิดไปว่าตัวเองไม่ใช่ลูกแท้ๆ อิทธิเสริม เมื่อเห็นจันฉายไม่พอใจ และดูเหมือนว่าหล่อนจะเชื่อเขา พอได้แล้ว ทุกคนกลับไปทำงานของตัวเอง ส่วนพิมพ์ ริน พล อิทธิ อยู่ที่นี่ก่อน กิตติที่เริ่มทนไม่ไหว สั่งให้คนอื่นออกไปก่อน โดยให้เหลือไว้เพียงคนในครอบครัวเท่านั้น เขาหยิบรูปถ่ายขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าตนไม่ได้ตาฝาด ก่อนที่จะโยนลงบนโต๊ะด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว พิมพ์ ลูกทำแบบนี้ทำไม ทำร้ายบริษัทเราทำไม